สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้ว ช่วงนี้เข้าใหม่กันว่าเล่นเลยนะคะ เอาใจสายรถเก๋งมินิบ้างนะคะ มิลาดเข้ามาแล้วเรียบร้อย จะบอกว่าปีค่อนข้างที่จะใหม่มากนะคะ ปี 2020 เนาะ ตัวนี้ถือว่าค่างวดแบบว่าไม่แรงนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้รถค่อนข้างที่จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรน้องๆป้ายแดงก็ว่าได้เนาะสภาพการใช้งานคันนี้บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยที่สุดจริงๆเลยลูกค้าจ๋าระบบทุกอย่างคือแน่นหนึบดีมากนะคะ ขออภัยในความแสงสะท้อนนะคะเนาะวันนี้แดดค่อนข้างแรงสำหรับช่วงเย็นๆนะจ๊ะ ออกรถที่ไหนไม่อุ่นใจแล้วก็ไม่ไว้ใจนะคะ ลูกค้าจ๋าลองมาสัมผัสจีระศักดิ์ยนตรกิจของเราทั้ง3สาขาดูก่อนนะคะเนาะบริการแบบเป็นกันเองนะคะ ขายกันแบบง่ายๆ คุยกันแบบง่ายๆ แล้วที่สำคัญนะคะ เงื่อนไขผ่านง่ายมากเลยนะจ๊ะ ใครอยากได้รถเก๋งที่เป็นสไตล์กึ่งมินิเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าน้องก็ไม่ถึงขั้นมินินะคะสำหรับตัวมิลาดของเราเนาะแล้วที่สำคัญนะจ๊ะจะบอกว่า เลขไมล์ใช้น้อยมาก ไมล์เดิมโรงงานทุกคันค่ะลูกค้าจ๋าระบบภายในตัวรถยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ใหม่จนแบบเรารู้สึกสัมผัสได้เลยว่าเราเองยังรู้สึกอยากได้เนาะสำหรับรถที่เข้าใหม่แบบ สวยๆสดๆนะคะ ใครที่กำลังต้องการรถเก๋งใช้งานในแบบว่าบริเวณพื้นที่แคบนะคะ หรือว่าเดินทางส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนอาคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ 100% เลยก็ว่าได้ ใช้พื้นที่ในการจอดค่อนข้างน้อยนะคะ เข้าซองง่าย เข้าซอกเข้าซอยก็ง่าย ใครจะเอาไปในพื้นที่ในเมืองนะคะ ใช้งานแบบยิบย่อยตามห้างทั่วไป อันนี้ก็ยิ่งง่ายไปเลยนะคะ หาที่จอดง่ายมากลูกค้าจ๋า เราไปชมรอบตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะเนาะได้แบบว่าน้องๆป้ายแดงเข้ามาเราก็อยากมานำเสนอสำหรับใครที่กำลังหารถเก๋งใช้งานค่างวดเริ่มต้นประมาณ 3,000 ปลายถึง 4,000 ต้นๆนะคะ เป็น Ford Fiesta เนาะแต่สำหรับแบรนด์หลักของเราก็อาจจะมีเลข 5 ขึ้นเนาะลูกค้าจ๋าราคาทั้งหมดทั้งมวลที่แจ้งมาคือฟรีดาวน์นะจ๊ะออกรถ0 บาทอีกเช่นเคยนะคะเนาะ ปล่อยไปนักต่อนักแล้วสำหรับ0 บาทเนาะปล่อยกันแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีประวัติเครดิตบางเคสได้ฟรีดาวน์เหมือนกันนะลูกค้าเนาะถ้าเข้าเงื่อนไขไม่ยากเลยค่ะ ชมด้านหน้านะคะ ไฟ daylight ทุกอย่างใส่มาครบแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าจะบอกว่าอยากเปิดให้ดูมากเลย แต่ค่อนข้างที่จะสะท้อนกับตัวแสงแดดสำหรับตอนนี้ ไม่ฝนตกก็แดดแรง โอ้ประเทศปากช่องของเราไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลยลูกค้าจ๋าที่สมบูรณ์แบบสุดตอนนี้ก็น้องมิลาดที่อยู่ด้านหน้าเราแล้วละจ้าเนาะเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ ตัวนี้ใส่ล้อแบบกระปุกกระปิกน่ารักให้เลย อ่ะซูมล้อดีกว่าสำหรับตัวล้อนะคะ ให้เป็นล้อเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าเนาะล้อแบบกระปุกกระปิกมากเลยเนาะน่ารักน่ารักนะคะ แบบเดิมๆแล้วที่สำคัญเนาะ จะบอกว่า สำหรับสภาพของตัวรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกบอดี้รถยนต์ที่ปัดน้ำฝนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราเช็คให้แล้วทุกจุดนะคะ ลูกค้าจ๋า ระบบไฟของเขาสวยนะเขาเล่นแบบว่าสไตล์ขีดนิดเดียวที่กระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันจะสวยมากสำหรับตอนกลางคืนก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะคะเนาะ ค่อนข้างสวยเลยแหละทีเดียว จะบอกว่า ออปชั่นคันนี้หลากหลายแล้วก็เยอะมาก คันนี้ติดฟิล์มแบบว่าไม่ทึบแสงมากนะคะ ลูกค้าเนาะแต่ระบบฟิล์มทุกตัวที่เราติดเข้ามาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะบอกว่ากันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเอฟเฟกต์แบบแสงแดดของเราตอนนี้นะคะ ได้ดีเยี่ยมเลยเนาะ ขออนุญาตเปิดประตูฝั่งด้านนี้บ้างดีกว่า แอบยนโฉมด้านนี้ ประตูจะบอกว่า หนึบมากลูกค้าขาเนาะแล้วที่สำคัญคือแบบว่าเจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะคะ มือเดียวป้ายแดงสวยๆเลยจ้ะสำหรับคันนี้เนาะใครอยากได้ต้องรีบมาจัดเด้อ ด้านนี้แสงเยอะๆไปนิดนึง เป็น 5 ประตูที่ค่อนข้างจัดระบบของตัวรถมาได้ดีนะคะ บวกกับตัวสเต็ปการใช้งานของมิซูอ่ะจะบอกว่าเขาจัดเรียงสเต็ปของเขามาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบด้านหน้า ห้องโดยสารห้องเครื่องหรือด้านท้ายอ่ะ5ประตูน่ารักน่ารักนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวทะเบียนรอโอนย้ายนะจ๊ะไฟท้ายสวย มิลาดที่เป็นออปชั่นตัวใหม่ๆ อย่างเช่นตัวเนี้ยลูกค้าเนาะตัว ปี 2020 อย่างเงี้ยตัวระบบของไฟท้ายของเขาจะน่ารัก แล้วก็ 5 ประตูเขาจะมีออปชั่นเสริมขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่าตัวเก่านะคะ เดี๋ยวไปเปิดท้ายให้ดูกันบ้างดีกว่า น่ารักมาก เดี๋ยวมีมินิกว่านี้เข้ามาด้วยสีแดงรอชมนะจ๊ะรอชมได้เลย ด้านท้ายนะคะเนาะด้านท้ายใส่ของได้เยอะเด้ออย่าว่าไปลูกค้าจ๋า ค่อนข้างที่จะลึก ระยะที่เรามองผ่านกล้องมันจะดูสั้นใช่ไหมคะลูกค้าแต่จะบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปใกล้ดีกว่า จะบอกว่าช่องเก็บของเขาลึกมากนะคะ มีพลาสติกรองไว้ให้เรียบร้อยเผื่อมีอะไรหกก็จะไม่เปื้อนพรมของเราเนาะดีเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะ ระบบของตัวโช้คอัพนะคะสำหรับฝาด้านท้ายเนาะประตูสุดท้ายของเรานะคะ ตัวนี้เราตั้งฉากให้ลูกค้าดูแล้วเรียบร้อย ไม่มีงอแง ไม่มีสั่นคลอน ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลย ใหม่จริง ๆนะคะ ลูกค้าจ๋าใหม่ทั้งคันเลยสำหรับตัวนี้เนาะ แอบชอบไฟท้ายเขาจังเลยเขาจัดระบบไฟท้ายมาได้สวยมากนะคะ หนึบมากนะคะ น้องป้ายแดงมาจอดรอแล้วนะคะ น้องมิราจของเรา ใครกำลังอยากได้ตัวนี้ค่างวดไม่แรงนะคะเนาะได้แบบน้องๆป้ายแดงปี 2020 เลยนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีประวัติออกรถได้ไหม ไม่มีประวัติก็ออกรถได้นะคะ ไม่เกี่ยวเลยลูกค้าจ๋าไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะต้องมีประวัติการผ่อนนู่นนี่นั่นมาก่อนนะคะ อันนี้คือแบบใสๆก็ออกรถกับเราได้เยอะหลายคันด้วยนะคะเนาะจัดเต็มกันไปเลยจ้ะ สำหรับใครอยากได้คันนี้สามารถปรึกษาเคสก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็สามารถแจ้งรายละเอียดได้ว่าอาชีพของลูกค้าเป็นประเภทไหนต้องใช้อะไรบ้าง เอกสารไม่ยุ่งยากตัวนี้ส่ง 6,000 ต้นๆอ่ะ บอกค่างวดไว้รอเลยดีกว่า ส่งประมาณ 6,000 ต้นๆนะจ๊ะ ราคาที่แจ้งไปข้างต้นเป็นราคาฟรีดาวน์เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าจัดเต็มให้กันไปเลยจ้ะแบบจุกๆเนาะ มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะคะ หลายคนกลัวว่าเป็นทรง5ประตูแล้วมันจะแคบ อันนี้ไม่แคบเลยลูกค้าจ๋า นั่งได้เยอะมากเลยนะลูกค้า แล้วก็เบาะของเขาเนาะ ค่อนข้างที่จะ safety รายละเอียดอุบอนิ่มมากเลยนะคะ นั่งได้เยอะ นั่งได้หลายคนนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีให้ทุกจุดของตัวรถยนต์นะคะ ที่สำหรับเบาะนั่งเนาะ ไปดูด้านในตัวรถบ้าง คันนี้เป็นรีโมทแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่า คุณผู้หญิงน่าจะชอบเพราะว่าน้องเป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นออโต้ที่น่ารักมากนะคะ ภายในกว้างเด้อลูกค้าไม่แคบเลยจริงๆสำหรับพวงมาลัยขออนุญาตตั้งในลักษณะนี้ เป็น multifunction แล้วเรียบร้อย ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่นะคะ safety ค่อนข้างดีเลยนะ ที่สำคัญคือน่ารักมากลูกค้าจ๋า ระบบเครื่องเล่นเนาะเครื่องเสียงต่างๆของเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนด้วย ปรับง่ายนะคะ อันนี้ขออนุญาตเอียงจอกระทบกับแสงแดดต้องขออภัยด้วยนะคะเนาะ ระบบ touch screen สำหรับหน้าจอหรือว่าลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถเชื่อมสาย USB AUX นะคะ เพิ่มขึ้นมาต่อได้เนาะแอร์เย็นมากสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณหลักหมื่น ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ เลขไมล์อยู่หลักหมื่นนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่เหมาะกับคุณผู้หญิงหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ถ้าใครที่กำลังอยากหัดขับเนาะ เขามีระบบการลื่นไถลของเขา safety ในตัวนะคะ ระบบปรับกระจกอยู่ที่ภายในแล้วเรียบร้อยนะคะ ออปชันก็ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนนะคะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ เช็คระยะง่ายๆ เรามีทีมช่างคอยสอนนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครอยากได้คันนี้สะกิดมาเลยนะคะ ย้ำว่าสะกิดมาเลย เดี๋ยวไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เข้ามาใหม่แล้วเรียบร้อย น้องมิลาดน่ารักมากนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ออกรถ0 บาทอีกเช่นเคย อยู่กับจีระศักดิ์ยนตกิจอย่าไปใช้เงินออกรถค่ะลูกค้ามันจะปวดหัวเนาะเราก็ใช้สเต็ปออกรถ0 บาทกันไปเลยจ้า คันนี้จอดอยู่สาขาปากช่องนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็นำมาไลฟ์สดเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวมารอแล้ว ถ้าใครรีบนะคะ จัดไฟแนนซ์เสร็จผ่านปุ๊บรับรถกลับบ้านได้เลยนะคันนี้ลูกค้าไม่ต้องรอนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่ต้องรอเนาะ อ่ะน้องป้ายแดงหลุดมาหาแล้วเลขไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่รีบคว้าไว้จะเสียดายกันเลยเชียวนะคะ ลูกค้าจ๋า สาขาของเรานะคะ เป็นสาขาปากช่องเนาะรับปรึกษาเคสทุกวันนะคะ ลูกค้าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สะดวกเป็นวันไหนสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะยกหูหาเราก็ได้ไม่ว่ากันเนาะส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อรถออนไลน์ได้ เพราะว่าเรามีบริการไปส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเช่นกันจ้า การประกันของตัวรถยนต์ ตัวนี้เรามีดูแลให้ตาม step ว่ากี่เดือนกี่เดือนดูแลอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินแจ้งวันรับรถให้เรียบร้อยเลยนะคะเนาะ ใครอยากได้คันไหนสะกิดมานะคะรถเข้าใหม่เยอะมากสำหรับตอนนี้นะจ๊ะเพราะว่าของเรามี3สาขาเนาะค่อนข้างที่จะลงรถ ไว้ให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างเยอะเลยแหละทีเดียวนะคะเนาะ อ่ะ จะบอกว่าอย่าไปรอนะคะ ของดีมีมาไม่นานนะคะ ลูกค้าเนาะบางคันอย่างเช่นที่เรารอปล่อยอยู่เชฟโรเลตสีแดงลูกค้านะคะ จะเรียกว่าอะไรรถเพิ่งเข้านะคะจัดผ่านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูตอนเราปล่อยรถกันดีกว่านะคะ ถ้าใครมีปัญหาตรงจุดไหนหรือว่าอยากสอบถามในข้อมูลด้านไหนเบอร์โทรอยู่ด้านหลังโทรได้ตลอดเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเนาะยินดีให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัว แล้วก็ดันทุกคันให้มันจบทุกเคสจริงๆนะจ๊ะขอบอกเลย เดี๋ยววันอาทิตย์มาเจอกันใหม่เดี๋ยวจะไลฟ์แบบรวมรถให้ดูเพราะว่าตอนนี้มีกระบะ4ประตูเข้าใหม่ด้วยนะคะกระซิบบอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปกับน้องมิลาดแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ